รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก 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 ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาที ทุกรูป ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ มาร์คส่องโลกนะคะ วิปัสสนานุภาพค่ะ
ค่ะ
น้องโมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณไหนคะเนี่ยจุดนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ
ว้าว มาทำอะไรกันคะเนี่ย
วันนี้นะคะโมก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมนะคะ ศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องราวนะคะ
แล้วน้องๆนะคะ อยากจะไปศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์กันไหม
อยากค่ะ
พอทุกคนมาเนี่ยสัมผัสถึงอะไรบ้างคะ
ของกินครับ
ค่ะ ขึ้นชื่อว่าตลาดน้ำนะคะ นอกจากจะมีสินค้าร้านค้ามากมายนะคะ ให้เราได้เที่ยวชมกันแล้ว ก็จะมีของทานอร่อยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ว้าว น้องๆสนใจทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ผัดไทยครับ
อ่าผัดไทย
และได้บรรยากาศด้วยค่ะ
อุ้ย
ใช่แล้วค่ะ บรรยากาศที่เนี่ยน่าสนใจ แล้วก็ทุกคนที่มาเนี่ยก็ชื่นชอบมากจริงๆเลย นอกจากนั้นน้องโมแอบไปเห็นอะไรมา
หนูแอบไปเห็นลานจัดแสดงโชว์ค่ะแม่ขวัญ
ว้าว มันต้องพิเศษแน่ๆเลย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้น้องๆพลาดไม่ได้ เราจะมีกิจกรรมก็คือการแสดงโชว์ต่างๆ ที่เราจะต้องไปเรียนรู้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะ สนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นทุกๆคนอยากเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกับพี่ไหมคะ
อยากแล้วค่ะ
นั้นก็ไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลา นั้นเราไปกันเลยไหมคะ ไป
โอเคค่ะไปกันเล
ไปเลยค่ะ
ย ไปไปไปเร็ว
ก็สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่านผม นายวงวิทย์โตวิจิตรนะฮะ ก็เป็นลูกหลานแฝงเมืองวิเศษชัยชาญ หรือเป็นลูกหลานของพ่อขุนรองประหลัดชูแห่งแฝงเมืองวิเศษชัยชาญนะครับ ก็สำหรับประวัติของผมส่วนตัว ก็มีอุปสรรคมากมายนะฮะที่ กว่าจะมาถึงวันนี้นะครับก็การก่อตั้งของทีมกองโจรพระองค์ดำนี้ก็ มีที่มาที่ไป ถ้าจะเล่ากันจริงก็ใช้เวลาเป็นวันนะฮะก็จะขอเล่าเรื่อง โดยย่อนะฮะก็ก่อนที่จะมาทำการแสดงหรือก่อตั้งทีมกองโจรพระองค์ดำก็ ส่วนตัวเลยคือเป็นผู้รับเหมานะฮะผู้รับเหมา ธุรกิจตกต่ำมากมายพอได้มาเจอกับท่านอาจารย์มาร์คท่านก็เลยแนะนำ ให้พวกผมและทีมงาน ได้ศึกษาศาสนาและหลักคำสอนของพระอาจารย์มาร์คก็เลยมาทำดูจนในที่สุดจนค้นพบว่า คำสอนของท่านของศาสนาพุทธเราเนี่ยมีประโยชน์มาก เลยนำมาใช้กับชีวิตประจำวันโดยการว่าการแสดงเนี่ยต้องมีสมาธิการใช้สมาธิทุกอย่าง ที่ท่านอาจารย์บอกและสอนมาเรามาปรับใช้ในการแสดงนี้จนถึงปัจจุบันนี้ครับ
ละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นโดยอิงเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์โดยใช้เหตุการณ์และปีพุทธศักราช หากมีความผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ที่ฉันชอบที่สุดคือแมงมุมกลัวแมงมุมมันก็ค่ะ
อืม เมื่อกี้ฉันโดนบะมุงเกาะขาด้วย
น่ากลัวแบบ เอ้าหยุดทำไมอ่ะ
ข้าวเธอดูนั่นสิ
ไหนไหนดูอะไรอ่ะ
ก็นักดาบตานั่นไง
อ๋ออืมเท่ดีนะ
หืมเท่ตายแหละ ข้าให้เอ็งดูนะ ท่าทางเก้งก้างอ้วนพุงพุยเยี่ยงนั้นน่ะ
บ้าอย่าไปว่าเขาสิ
เมื่อกี้หล่อนพูดว่าอย่างไรนะ ใครพุงพุ้ย
อ๋อ เปล่าจ้า
พุงพุ้ย อ้วนตรงไหน คมเข้มซะขนาดเนี้ย แต่ว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกอย่างต้องสำเร็จด้วยใจ
อ้าวลดา ดูสิ ไหน อืมพับอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องพับแบบนึง เฮ้ยระวังตกนะ
อ๋อได้ได้ได้
นี่ต้องพับอีกแบบนึง อันนี้แบบนี้พับอีกแบบนึง
<sighs>
อ้าว พวกเธอมากันแล้วเหรอ
ใช่
ไปไหนกันมา
เมื่อกี้อะฉันไปเห็นผู้ชายพุงอ้วนมากพุงพุ้ยเลยแหละ
โห จริงเหรอ
ใช่
แล้วไปเจอที่ไหนอะ
อ๋อ ฉันรู้แล้ว
หยุดเล่าได้แล้วเธอ
ไอ้พวกผู้ชายในหมู่บ้านเรา ตอนนี้น่ะมันเหลือมากน้อยเพียงใดกัน ศึกคราวก่อนน่ะ พวกเราก็ถูกพวกพม่ามันฆ่าตายไปก็มากโขอยู่นะ
แต่ก็ยังดีนะพ่อที่เราไล่พวกพม่ามันไปได้
นั่นแหละ ข้าคิดว่าสักวันพวกมันจะคืนกลับมาหมู่บ้านของเราอีกคราวเป็นแน่ เอาเยี่ยงนี้ก็แล้วกัน ไปตามพวกเรามา ใครที่มีแรงพอจะกุมดาบได้ เราต้องฝึกให้มันรู้จักการต่อสู้ เราต้องสู้กับมันเท่านั้นที่จะทำให้บ้านเราอยู่รอดได้
จ้าพ่อ
ขอเรียกลงทุนแล้ว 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 ขอเรียกลงทุนแล้ว
ฮะ อะไรนะ
อ๋อ พ่อครูเรียกระดมพลแล้ว
ทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า เมื่อใจผ่องใสแล้ว จะพูดก็ตาม จะทำก็ตาม
ความตุดย่อกดติดตามไป
งั้นเราไปหาพ่อครูกันดีกว่า
สวัสดีเจ้าพ่อครู เออ มามาข้าอยากจะดูฝีมือพวกเอง ว่าพอจะออกไปต่อสู้กับพวกพม่ามันได้หรือเปล่า เอาเอาลองดู แต่อย่าเอากันจนถึงเลือดตกยางออกนะโว้ย เราต้องถนอมกำลังไว้ มิรู้ว่าในศึกคราวหน้าจะมาถึงเมื่อไหร่ เอาเอาลองดูเริ่มได้
ในห้วงแห่งสงครามเพลานี้ แนวรอบขอบขันธสีมาแห่งกรุงอยุธยาระส่ำอย่างหนัก แต่มีชาวบ้านบางกลุ่ม ชาญกรุงอยุธยา แข็งข้อคิดต่อต้านเรา พวกเจ้า จงเร่งออกไปกำราบไอ้พวกแข็งข้อ ทั้งหลาย ให้มันลายสิ้น
ท่านที่สนใจ อยากจะ ชมการแสดงนะฮะก็มาชมการแสดงได้ที่ตลาดน้ำอโยธยานะครับเราเปิดกันทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือใน Facebook ทีมกองโจรพระองค์ดำนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มารับฟังผู้ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับมาร์คสองโลกให้เราฟังนะคะ แล้วก็เราได้พาน้องๆไปทำกิจกรรมการแสดงบนเวทีที่ตลาดน้ำอยุธยาแห่งนี้นะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของพวกเรารายการร้อยเรื่องราววาไรตี้มาร์คส่องโลกวิปัสสนานุภาพ ก็ได้หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
มาร์คส่องโลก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  ให้ได้บุญได้บารมีด้วยกันทุกอนุวินาทีทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ ปิงปิงปิง